ตั้ม เป็นไงครับติดนานไหมคันนี้ ใช้เวลาไม่นานใช่ไหม
วันนี้ ไม่นานครับติดตั้งไม่นานครับ
นี่คือ ลูกค้ารายแรกของเรา
ใช่ครับผมเป็นลูกค้าที่เข้ามาติดตั้งฝาท้ายนะครับเปิดอัตโนมัติในตัวของ
โอเค
Everest นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะครับเดี๋ยวตัดไปก่อนตอนนี้
ครับผม สวัสดีครับตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งนะครับในส่วนของการเปิดปิดฝาท้ายอัตโนมัตินะครับในรถ Ford Everest นะครับตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันดีกว่านะครับ อันนี้คือการใช้งานนะครับในส่วนของการใช้งานระบบเปิดปิดฝาท้ายก็คือการควบคุมผ่านตัวรีโมทนะครับของตัวรถเดิมได้เลยนะครับแล้วก็มีปุ่มนะครับที่จะสั่งนะครับหรือว่าควบคุมการใช้งานหรือว่าการตั้งค่าระดับต่างๆนะครับของตัวนี้นะครับโดยที่เราสามารถกดแตะแล้วก็ กดหยุดนะครับแล้วก็สามารถตั้งค่าองศาหรือว่าความสูงที่เราต้องการได้นะครับตรงส่วนนี้นะครับ อันนี้คือการสั่งผ่านรีโมททั้งหมดเลยนะครับผ่านรีโมทของตัวรถของลูกค้าเองเลยนะครับตรงส่วนนี้ เนี่ยครับคือความสมบูรณ์แบบนะครับในรถ Ford Everest ที่คุณลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับ ผมและคุณฟ้าและก็ทีมงานทุกท่านเนี่ยยินดีให้บริการลูกค้าทุกคนนะครับ
แล้วเดี๋ยวขอดูระบบ เซ็นเซอร์ล็อกหน่อยครับถ้าเกิดกรณีโดนคนนะฮะ
อ๋อ อ่าฮะได้ครับผม ในกรณีที่โดนหนีบใช่ไหม อ่าฮะ หันหลังก็ได้ครับ
อืม
ถามว่าแรงไหมมันก็ไม่แรงนะผมถือว่ามันก็เบาๆครับเพราะว่ามันนิดเดียวนะครับความรู้สึกแค่ไม่รู้สึกอะไรเลยถ้าเป็นแผ่นหลังนะแต่ว่าด้านหน้านี่อาจจะรู้สึกมาแรงนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ลองเข้ามาสอบถามหรือลองเข้ามาสัมผัส
โอเค
เล่นอย่างนี้ได้นะครับที่เรามีให้ test จริงๆเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ก็ยินดีให้บริการลูกค้าท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ